ประวัติผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านท่าข้าม นายนิกร มะโน วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี สาขาชีววิทยาศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เกียรตินิยมอันดับ2 ปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เกรดเฉลี่ย 3.80 อายุราชการ นับตั้งแต่วันที่ 9 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2551 ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 รวมอายุราชการ 16 ปี 5 เดือน ประวัติหน้าที่การงาน 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2551 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนบ้านท่าสองยาง สพท.ตาก เขต 2 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านแม่โถ สพป.เชียงใหม่เขต 5 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านตาลเหนือ สพป.เชียงใหม่เขต 5 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านตีนตก สพป.เชียงใหม่เขต 5 30 มกราคม พุทธศักราช 2560 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่ลาย สพป.เชียงใหม่เขต 5 25 กันยายน พุทธศักราช 2566 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านท่าข้าม สพป.เชียงใหม่เขต 5 ผลงานที่ภาคภูมิใจ นำเสนอผลงานระดับชาติ โรงเรียนสุจริต ผลิตนวัตกรรมนำสู่การปฏิบัติ ประจำปี 2557 เป็นที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น แข่งขันระดับชาติ ประจำปี 2557 ได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ดด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประจำปี 2564 ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บริหารและผู้สนับสนุนกิจการลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2565 รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ในฐานะผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์ชัด จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ปี 2566 ได้รับโล่ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านการนำเสนอนวัตกรรม ด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ปี 2566 ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทดีเด่น ระดับทอง ปีการศึกษา 2565 คณะทำงานระดับชาติ คณะทำงานยกระดับพัฒนาคุณภาพโรงเรียน นักเรียนพักนอนในพื้นที่ยากลำบาก เพื่อเสนอขอความเห็นต่อคณะรัฐมนตรี คำสั่งสพฐ.ติดตามนักเรียนทุนมทส.มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และทุนเฉลิมพระราชกุมารี สังกัดสพม.ผลงานและรางวัลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา 1. โรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาวรุ่นที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับเขตตรวจราชการที่ 15 2. โรงเรียนต้นแบบการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 3. โรงเรียนบ้านแม่ลายได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง จากกระทรวงศึกษาธิการประจำปี 2565 4. ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2565 ระดับดีเด่น ระดับภูมิภาค ภาคเหนือ 5. ได้รับรางวัลโล่นักเรียนไทยสุขภาพ ประจำปีการศึกษา 2566 6. โรงเรียนได้รับโล่ IQA ประจำปีการศึกษา 2565 ข้าพเจ้ามีความปรารถนาให้นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ ผู้ปกครองและชุมชนมีรอยยิ้มด้วยทีมงานที่มีความสุข